นอกจากรถตู้บริการแล้วนะคะต้องบอกว่าอีกหนึ่งปัญหาที่เราพบก็คือรถแท็กซี่และรถโดยสารสาธารณะเนี่ยแหละค่ะที่ถือว่าเป็นปัญหาใกล้ตัวเรื่องสำคัญเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยขึ้นรถเมล์หรือว่ารถแท็กซี่นะมักจะเจอปัญหาแล้วก็บางคนก็ร้องเรียนบ้างไม่ได้ร้องเรียนบ้างเพราะว่ามองว่าผ่านแล้วก็ผ่านเลยไปแต่ปรากฏว่าเรื่องร้องเรียนนะคะมีจำนวนมากเลยทีเดียวเพราะว่าจากสถิติ
ค่ะ
5 เดือนแรกของปีนี้พบว่าแท็กซี่ถูกร้องเรียนกว่าหมื่นรายส่วนใหญ่ค่ะเขาบอกว่าปัญหาก็คือเรื่องเดิมๆปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารส่วนรถโดยสารเองก็ถูกร้องเรียนเรื่องของการขับขี่โดยประมาทโดยนายอัศทัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยนะคะว่าตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมากรมการขนส่งทางบกได้รับการร้องเรียนจากประชาชนที่ใช้บริการแท็กซี่จำนวน 12,565 รายส่วนใหญ่เป็นกรณีปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารรองลงมาเป็นเรื่องแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพขับรถหวาดเสียวไม่ส่งผู้โดยสารตามที่ตกลงซึ่งทั้งหมดค่ะก็จะมีความผิดนะคะเรื่องของโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทโดยกรมการขนส่งทางบกได้เรียกตัวผู้กระทำผิดมาสอบสวนข้อเท็จจริงเปรียบเทียบปรับแล้วจำนวน 12,163 รายหรือว่าคิดเป็นร้อยละ 96.80 ส่วนที่เหลือค่ะอยู่ระหว่างการรอเรียกมาสอบสวนข้อเท็จจริงและก็เปรียบเทียบปรับต่อไป ส่วนรถโดยสารสาธารณะนะคะก็พบว่ามีผู้มาร้องเรียน 5,200 ราย ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการขับขี่รถโดยประมาทหวาดเสียว รองลงมาค่ะแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายให้ผู้โดยสารลงก่อนถึงจุดหมายและเก็บค่าโดยสารเกินอัตราที่กำหนดซึ่งก็มีความผิดนะคะโดยมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาททั้งนี้กรมการขนส่งทางบกได้เรียกตัวผู้กระทำผิดมาสอบสวนข้อเท็จจริงเปรียบเทียบปรับไปแล้ว 4,392 รายหรือว่าคิดเป็นร้อยละ 84.46 ที่เหลือค่ะอยู่ระหว่างการเรียกตัวมาสอบสวนตามความผิดเพื่อเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายโดยการกระทำผิดดังกล่าวนอกจากผู้ขับรถจะถูกเปรียบเทียบปรับแล้วกรมการขนส่งทางบกจะนำข้อมูลมาพิจารณาในการต่ออายุใบอนุญาตประกอบขนส่งเพื่อลงโทษผู้ประกอบการอีกทางหนึ่งด้วย
ค่ะก็มีเรื่องร้องเรียนก็ 1584 ตลอด 24 ชั่วโมง